วันนี้ผมอยากจะให้ความเห็นว่าทำไมประชาชนคนไทยควรจะได้รับเงินตามโครงการ ดิจิทัลวอลเล็ต ของรัฐบาล แน่นอนครับวิธีการอาจจะเปลี่ยนไป แต่ความจำเป็นยังมีอยู่ ถ้าเปรียบเทียบปัญหาของประเทศไทยแต่ละปัญหาคือเม็ดแอลมอนด์1เม็ดเรากำลังมีปัญหาเยอะแยะมากมาย แล้วถ้าเราแยกปัญหาออกเป็นกลุ่มๆ ซึ่งจริงๆแล้วมีมากกว่า 5 กลุ่มที่อยู่บนโต๊ะ แล้วใส่ทุกปัญหาลงไปเพื่อที่จะแก้ไขพร้อมๆกัน ปัญหาเศรษฐกิจ ปัญหาผู้สูงอายุ ปัญหาแรงงาน และกองใหญ่ๆนี้คือปัญหาคอร์รัปชัน การนำปัญหาทุกอย่างมารวมกัน และพยายามที่จะแก้มันไปพร้อมๆกัน มันจะไม่สามารถทำให้รัฐบาลไม่ว่าจะรัฐบาลไหนแก้ไขปัญหาอะไรได้เลย เมื่อปัญหาทุกปัญหาถูกเกาะถูกรุมเร้ากันอยู่ในเวลาเดียวกัน และเราพยายามจะแก้มันไปพร้อมๆกันนั้น มันจะไม่มี solution ที่เกิดขึ้น เปรียบเสมือนเม็ดแอลมอนด์ในขวดนี้ ซึ่งไม่สามารถที่จะแก้ไขหลุดออกมาทั้งที่ปากขวดเปิดอยู่ แต่ถ้าผมเปลี่ยนวิธี แล้วนำปัญหาต่างๆ มาแก้ไขทีละเรื่อง คุณเห็นไหมครับ เราจะไม่มีปัญหาที่ถูกกระจุกตัวอยู่ แล้วเราจะมี solution ของทุกอย่าง มันอาจจะใช้เวลานานขึ้น นั่นก็คือเหตุผลที่ทำไมเขาให้รัฐบาลอยู่ถึง 4 ปี อย่างน้อยมันมีเริ่มต้นมันก็มีจบ แต่การกระจุกตัวของปัญหาที่ปล่อยคาไว้แบบนั้นถึง 4 ปี มันจะไม่ได้ช่วยแก้ไขอะไรเลย หรือในอีกมุมหนึ่ง หากปัญหาถูกกระจุกตัวและไม่ได้รับการแก้ไข one by one แล้วถ้ามีใครมาเขย่า คุณรู้ใช่ไหมครับ ผมกำลังหมายถึงกระแสของสังคมที่จะเขย่าการทำงานของรัฐบาล จากการที่ไม่สามารถแก้ไขปัญหาใดๆได้เลย และนั่นจะเป็นผลกับเสถียรภาพของรัฐบาลแน่ๆ ยังมีอีกมุมหนึ่งที่ผมอยากจะแชร์ หากรัฐบาลมีความจริงใจที่จะแก้ปัญหา แต่ไม่สามารถ put the right man on the right job ได้ สิ่งที่เกิดขึ้นก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เราอาจจะไม่สามารถจัดการกับปัญหาได้อย่างตรงจุด และหลายๆปัญหาก็จะถูกมองข้ามไป การ put the right man on the right job จะทำให้ทุกปัญหาถูกนำมาแก้ไข และตรงประเด็น การทำงานอย่างจริงใจเป็นทีมก็จะทำให้ปัญหาทุกอย่างถูกนำมาพูดถึง ไม่หลุดร่วง ไม่ตกหล่น และมันจะถูกแก้ไขในที่สุด และนี่คือเหตุผลที่ผมสนับสนุนเงินดิจิทัลวอลเล็ตเนื่องจากเป็นปัญหาเร่งด่วนของการแก้ไขเศรษฐกิจ เพื่อให้เกิดการกระตุ้นเศรษฐกิจในแง่ของเงินหมุนเวียนในประเทศ อย่างไรก็ตามการกู้เงินมาแจกประชาชนนั้น รัฐบาลไหนๆก็ทำได้ แม้โครงการดิจิทัลวอลเล็ตถือเป็นโครงการสำคัญที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่ผมก็ยังมองเห็นอีกหลายวิธีที่ไม่ต้องกู้เงินมาแจกประชาชน And that's 1 minute with Ram. See you next time.